You can't, you can't hide, hide, hide from
โอเค ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกท่านอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ Suvit TV รายการคุณที่ดูคลิปเราอยากเล่นนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Unturned นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้มาเล่นเกมนี้กันอีกแล้วนะครับผม หากผมพูดเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แม่ผมอยู่บ้าน ก็เลยพูดดังไม่ได้ครับผม เดี๋ยว เวลาเราจะเริ่มเกมนั้นเราต้องสีผมผมชอบสีฟ้า ไม่ชอบสีพวกอะไรเทาๆผิวผิวนี่ซีดไปเลย คางนี่ครับ เดี๋ยวนี่คืออะไรเนี่ย ผมไม่เหมาะกับเราโอ้โหมาช็อตนี่แหละทรงผมนี่แหละ เดี๋ยวนี่คืออะไรเดี๋ยวนี่คืออะไร เออนี่แหละ ทรงผมก็สีดำดำนิดนึง แล้วก็ นี่ <laughs> ผมนี่ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เลยนะครับโอเคเราไปเริ่มเกมกันเลย คอม เราต้องปานกลางครับถึงจะ easy โอ้โหมาปุ๊บเย็ด โอ้ไม่มีของเลยเลยโอ้ ซ้ายขวาอือหือ อือหือ โอ้ อือหืออือหืออือหือ อือหือ กดแท็บไม่มีของอย่างเลย เอของเราก็ไม่มี เรามีแค่เอออัพอัพแตไว้นะครับผม เรามีที่พักของเราแล้วนะครับก็คือบ้านหลังนี้เองเย้ ตรวจสอบ เรียกว่าเสียงอะไร เมล็ดพันธุ์พืช เออเออไม่ได้เล่นนานเว้ย F กดแท็บ โอ้ เสื้อชาวไร่อันนี้ โอเค กางเกงกางเกงโอ้โห ได้เป็นจอชาวไร่โอ้โหหำ หำเต็มเต็ม โอเค เรียบร้อย เราต้องหาที่พักอาศัยครับผม เราต้องสำรวจของ อือหือ อือหือมาเต็มๆไม่ต้องมาก็ได้นะ F เจอเมล็ดพันธุ์ ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ผมจำได้นะครับว่าเราเคยเล่นมาแล้ว เราจะไปหมู่บ้านทางนู้นกันนะครับผม อือหือ ลองขี่ไปซะ มีอยู่สิบ มีอยู่หก อัพเลยดี สิบห้า เดินไปดีกว่าครับ แหม อยากเล่นเกมให้พวกยิงมดจังเลยนะครับผมไม่มีเกมอะไรเล่นแล้วนะ หากผมไม่ได้เล่นเกมนี้นี่ผมไม่ยอม จริงๆนะคือเกมเนี้ย ไม่ใช่เกม Unturned นะเกมที่ผมบอกไปใน ในที่คุยอะไรกันดีมีสาระไหมนะครับผม นั่นแหละครับเกมที่ผมต้องการ คือได้เกมนั้นแล้วผมจะเล่นแม่งให้จบนะ จะบอกอะไรให้นะครับผมเกมนี้ เกมที่ผมบอกไปนั้น โคตรจะ เหลือรับสิ่งธรรมชาติทุย สุดยอดนะครับผมเล่นสามารถเล่นออนไลน์กันได้จริงๆนะครับ เอ๊ะเราต้องอัพอะไรวะ อัพ stat อัพ speed ก็ไม่ได้ speed อีกสี่อันน่ะ มีเสียงอะไรไหม อืมคงจะไม่มีเสียงอีหยังหรอกเด้อ ตกใจหมด มาคา มาคามึงเอ้ยคนหวยเด้ คนหวยคนหวยโว้ย ไม่มีของอะไรเลยใช่ไหมครับ ก็ได้ทดเราก็ได้เอาไม้มาเดี๋ยวขอขยับไม้นิดนึงโอเคพอดีพอดี มีอะไรไหม ไม่มี โอ้โอ้ โอ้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  เราต้องสำรวจก่อนที่จะ เอ๊ะต้องมีอีกสักตัวหนึ่งสิวะสิวะ โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห กูจะตายแล้ว โอ้ คุณสปาร์ตา เอ็กซ์ สาม โอเคใช้ได้ ใช้ได้อยู่เออเออ อันนี้เมล็ดพันธุ์พืชคูณสอง ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนี้มาเห็นอย่างนอกมาห้ามเลย มีแต่กล่องไว้นี่ แล้วข้างบนแม่งก็ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเมล็ด สามเมล็ด ไอ้กูต้องท้าตาย ท้าตาย โอเค ไม่มีตัวอะไรโผล่ออกมานะ โอเค โอ้โห ดูก่อนสิ ว่ามีตัวอะไรเหลือไหม เราจะได้มาของเล่นกันไอ้ไอ้จะเอาของมาลำเออ ตอนนี้ไม่มีอะไรเกมอะไรได้คือแบบผมรู้สึกว่า มันรู้สึกแบบ เหมือนไร้ตัวตนไปอ่ะ สำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นนี่มีเกมเล่นนะครับสำหรับบ้านคนที่รวยแล้วก็มีความตั้งใจขยันนะครับคือผมก็ขยันนะแต่ คือเป็นคนติดคอมด้วยไง ปัญหาเนี่ยแหละ สเต็ป อย่าเพิ่งมานะลูก พับดีไหมพับเลือดดีกว่าพับเลือด โอเคเหลือห้าก็ปั๊มใหม่ กด C เพื่อนั่งได้ไหม นั่งก็ไม่ได้ เดี๋ยวต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอ้โหยุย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 ตกใจหมดเลยตกใจ เปิดเลย บักฮา คลิกมันคลิกขวาได้ทำไมผมไม่กดวะ ไอ้สิบหายไม่ได้เล่นนาน อืม เคลียร์เสร็จแล้วเราก็ต้องค้นปล้นบ้านสิครับ เราเจอไม้ตีกอล์ฟไม่เอาอะ บูด กระดาษ กระดาษลาตาย ทิ้งก่อนกระดาษลาตาย กระดาษลาตาย ต้องมีของอาหารกินอีกวะ นี่ไง ใช้ก็เปลืองเลยกู ทีนี้เราก็ หม่ำจกมก โอ้ อืม ยังมีตรงนี้อีกเลย ถามว่า มาดีๆก็ได้นะพี่ stop you right stop นี่ไงมีดมีดสั้น ไม่เอา ตรงนี้ก็ไม่มีของอะไรเลย กระเป๋าก็มีไหมกระเป๋าก็ยังดี โอ้โห โอ้โห ทำอย่างนี้หนึ่งร้อยเยนเอามา โอเค แล้วต่อไปก็ อุปกรณ์ แสงสี ผ้าสกปรก เอ๊ะ ไม้ ตะปู จะเอ๊ะไม่มีอะไรเลย ที่บ้านหลังนี้กันครับ อือหือ มันจะได้ยิน เสียงโหยหวนอีกเนาะ เล่นคนเดียวแล้วมันรู้สึกหลอนยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวครับ แล้วก็บูด มันมีอะไรแต่บูดเลยปะเนี่ย โอ้โหได้ยินเสียงชัดเจนเลยครับข้างนอก อืออือจะมีตัวอะไรมาไหมดูก่อน โอ้โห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  เกือบจะได้จูบกันแล้วไง จูบกันที่หน้าของเธอ ไม่มีสลากูร้องเพลงบ้าเนี่ย เปลี่ยน โอเค โอเคชุดนี้เข้าท่ากับผมแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยน กูจะทิ้ง ทิ้งของไม่มีกระเป๋าเลยเหรอ โอ้โห เย็ดเป็ด โคตรทำไม มากเลย เย็ดเป็ด เย็ดเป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 ็ด ควันควันควัน ควันเอาขวานนี่แหละขวาน โอ้โหมึงเพิ่งจะไม่มาให้ อือหืออือหือ ไม่มีตัวอะไรเข้ามานะ ผ้าสะอาด เคลียร์แม่งก่อนละเคลียร์แม่งละ อืม อือหือกูล่อแม่งหมดเลย มากูล่อแม่งให้หมดเนี่ยกูล่อ กูล่อแม่งให้หมดอ่ะ กูล่อ อืมอืม อืม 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 หมดยัง ถ้ายังไม่หมดกูจะฆ่ามึงอีก เออแล้วอีกนู้น แล้วอีกนู้น แล้วอีกนู้น อืม ไม่ต้องทำเป็นซ่าลูก อัพ หิวไว้แล้วก็อัพเลือดครับเฮ้ยไม่ใช่ อัพ damage บูดยังบูด เชฟ เชฟปะ เชฟปะอ่ะอ่ะ นี่ก็บูดมัน นี่ก็ยังไม่บูด เราต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนครับ เชฟปะ ใครเชฟ มันต้องมีกระเป๋าสิวะ นี่ไม่ใช่ นี่ก็ไม่มีนี่ก็ไม่ใช่โอ้นี่ กระเป๋าโอ้เจอสองอันยึดดิ ทิ้งก่อน สี่แล้วก็ อะไรโอ้โหเก็บของได้สบายแล้วมึงเอ้ย โคก บูด เก็บของได้สบายละเด้อ ไอเออมันเป็นจังใดเจออีกแล้วมันเป็นจังใดอ้าว เจอของครับเจอของ ว่าแต่เออ อ๋อเจอขนม นึกว่ามันไม่มีซะแล้วไปเอายาไปเอายา ตอนนี้เราขาดน้ำมาก อ๋อปิดปิดปิด โอ้ ยังไง ฉีดยาแม่งละ โอ้โห ก็สูดดมอีก สูด เออ ได้เห็นอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวขอตรวจสอบหาของก่อนนะครับโอเคมันคงน่าจะหมดแล้วนะครับ มันคงน่าจะหมดแล้วเราควรจะต้องมาสำรวจที่บ้านนี้ต่อ มันต้องมีอะไรสักอย่างดีวะ รถผ่าน รถมอเตอร์ไซค์ผ่าน กระสุนลูกซอง ปกติแล้วผมเป็นคนชอบลูกซองนะครับผม ลูกซองกระสุนลูกซองจำได้ว่ามันต้องมีที่นึง อัพสเต็ปก่อน วิ่งเออเนี่ยเออ จะได้วิ่งแบบ ไม่ต้องอันนี้แล้ว โอเคเจอกระสุนอยู่ ห้ากระสุน ต้องมีที่ใดที่หนึ่งที่เหมาะกับผมดีป่ะ ตรงนี้ก็เหมาะนะแต่ ก็เสียอย่างเดียว เจออีกตัว หมายลาตายกู โอเค ไม้ตีก็ไม่เอาต้นไม้ลาตาย นี่บูด ผมคิดว่าเราน่าจะไปสร้างอยู่ข้างบนนะสร้างบ้าน คือผมสร้างบ้านมันยังไม่เป็นเลย ถึงกับเราเอาของไปเอาของไปปลูก ของไปปลูกขึ้นข้างบน ตอนนี้ผมปรับกราฟิกให้มันสวยนิดนึงนะครับผม สวยมากกว่านี้กูแหลกแน่นอน เนี่ยสร้างตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้ก็ได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะได้แบบอือหือ อันนี้คือสวนหย่อมของเรา สวนหย่อมนิดนึงครับผม สวนหย่อม สวนหย่อม โอเค เราจะลงไปทางล่างกันเลย นี่ ตอนแรก เราต้องทำการ ตัดไม้ ใช้เครื่องตัดนี่ โอ้โหได้เวลด้วย ต้นไม้ไม่เป็นไรต้นไม้ไม่เป็นไร หนาจังวะโอเคสงสัยมันคงตัดไม้ไม่ได้ เดี๋ยวช่างแม่งฮะ ไป โอเคไปเรา go go let's go มันต้อง มีที่ใดที่หนึ่งต้องเหมาะสำหรับเราตรงนั้นก็ดีแล้วนะครับผมเราจะ เอาเราไปขึ้นไปสร้างบ้านแล้วกัน Hey you what the fuck man what the คำเหม็น ฮะเหม ฮะจะฮะอยากเล่น โอ้เจอที่ขุด ที่ขุดสโตอือหือ อือหือ อือหือ อือทีหมดยาง ยังไม่หมดหนุ่มตัวคาน อือหือ อือหือ ตกใจ ต้องมี ของอยู่วะ ห้าเก็บไว้ โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะคุณผู้ชมนี่มันอะไรเนี่ย บุ๊ก โอ้โหสวรรค์ทรงโปรด โอ้กระสุน กระสุนปืนแก๊ป มาผมเรียกว่าปืนแก๊ป ปืนแก๊ปถูกเปล่าวะ น่าจะถูกแล้ว แม็ก เอ็ม วัดเซฟ เดี๋ยวหาของโอ้เจอผ้า เยเต้ เจอที่อือหือ สวรรค์ทรงโปรดจริงๆนะพี่ สวรรค์ทรงโปรด สวรรค์ทรงโปรด not no not อือหือ อันนี้คงจะไม่จำเป็น ถือว่าเป็นแค่ผ้านี่แหละ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วโอเคโอเคกูมาสำรวจตรงนี้แหละ อือหือ หลับไปน้องไอ้น้องชายหลับไป มันต้องมีของอยู่ปะ นี่ไง เนี่ยนะ ตัวทีแล้วก็นี่แหละสองสองดู นี่ของมันมีของอะไรอีกไหม ไม่มี สงสัยโหมระดับปานกลางนี่จะหาของยากปานกลาง ผมจำได้ว่าตรงนั้นต้องมีของ ตรงนี้แม่งก็ไม่มี มีสมุดโน้ต อย่ายิงเด็ดขาดนะมึง ลูกธนู น้ำก็บูด เดี๋ยวดูก่อนดิ ของอยู่ช่องเดียว ไม่ผ่านสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตายขึ้นมา โอเค จะเอ๊ะ โอ้มึงเด้ากันเลยเด้าโอ้โอ้โห โอ้โหกูจะตายแล้ว กูจะ ตายแล้ว โอ้น้ำมันก็มีกูลืมกินน้ำเอ้า ทิ้งหาพี่เหรอ กินน้ำกินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ โอ้โหลืมสังเกตน้ำเลย โชคยังดีเนี่ยเนี่ย อะไรนักหนากับกูกันแน่วะนี่ จะเอ๊ะ ปืน ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่มีน้ำเลยเหรอเนี่ย ต้องการน้ำ น้ำกับอาหาร เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ จำเป็นที่สุดของกู เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด เจ๋งนะ ไม่มี กูรอแม่งทั่วบ้านเลยทีนี้โอเคน่าจะหมดแล้วหมดแล้วทีนี้ เก็บปืนมา ปืนเนาะอ๋อปืนอยู่นี่ แล้วก็กดตัวที ถอดแม็ก จากนั้นก็ ทิ้ง จากนั้นก็ทิ้งดีกว่า เหลือสี่นัด โอเคมีของเลยไหม เจ้าปืน โอ้โห โอ้ เอา โอเค จากนั้นก็ทิ้ง เอาแม็กมา จากนั้นก็โอ้โหน้ำ ชิบหายมึงเอ้ย ชิบหายแล้ว มีน้ำไหมมีน้ำไหมโอเคหากไม่มีทางเลือกกูจะกินน้ำอันนี้แทน ไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกเว้ย เออ โหแล้วโคตรเยอะเลย โอ้โห โอ้โห ประทันชีวิต แต่ยาเราไม่มีอ่ะ ไม่มีอยู่มีอยู่เออ มีอยู่ เดี๋ยวดูก่อน โอ เค ปืนแม่ง ใช้ไม่ให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวด้านล่างครับด้านล่าง โอ้ยมาหาคน ห้ามจนเจอหนึ่งต้น เออ ทิ้งแมป โอ้กิน โอ้กินแม่งสด สด ไม่รู้โอ้เออ โอ้เออกูวิ่ง โอ้ โอ้โอ้โอ้ อย่างน้อย โอ้ย อย่าหลอน โอ้ติดสถานะอะไรเนี่ย โอ้โหวิงเวียนศีรษะหน้ามืดจะตาลายแล้วกู โอ้ อือหือ แล้วก็ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยมาแล้วจ้า เอาแม็กหมด แม็กหมด จับเข้ามา อือหืออือหืออือหือ อือหือ เวนเอ้ย เปลี่ยนแม็กไม่ได้เหรอ กระสุนหมด หมดแล้ว ปัดสดเอ้ย อย่างน้อยมีของกินมาให้ โอ้ my god โอตาปืนโตแบกกับปืนมาโชว์ชุบแป้งทอด ทิ้งปืนแม่ม โอเค ริสแล้วก็อัพ โอ้โหลูกซอง นี่แหละ เป็นวิถีของเรา โอเคเรากลับบ้านกันเถอะโอเคครับงั้นผมขอตัดคลิปเกม เอ่อ Unturned ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะตอนนี้ เราก็ ไม่มีน้ำ ไม่ <laughs> มีมาสักขวดเดียว โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม บ๊ายบายจ้า ว้าว